ไอ้ยามสู้ มันสู้
ดาเต้
มันสู้ เอา
เตะ
ดูระวังตัวแม่ละกัน
ตกแหม
โอ้โอ้ มัน
ตัวที่ไหน
เฮ้ยกล้วยหมดแล้วเหรอ
มีอยู่
ก็มีแล้ว
อันเดียว
ลูกเดียวเอง
โอ้ จะล้มนะโอ้ ใจะเย็นอ่ะ
ถ่ายวิดีโออยู่นะ
เออถ่ายวิดีโอเดี๋ยวเอาวิดีโอไปลงเฟซบุ๊กอ่ะ
ติดต่างใกล้อ่ะ
กล้าโดนติดตั้งไง
เอาโอ้อยู่ดีก็จะ ขอ ใจเย็น
เนี่ย
จับมือ จับมือ
กินเสาละ
แย่
อย่าสงบละ สงบสงเงียบละ
เฮ้ย ปุ่งมาชอบหาแม่เลยบ่าว
นี่เจ้าของเสียงหัวเราะ
กินได้
เยี่ยมเลย
ตีนยาม
กินยามนะ
แก้มจังอ่ะ
เปลือกอะเปลือกมันกินยัง
มีกระเตะฮะตัวยี่วอก
ตัวนี้เล่นได้ถ้าตัวโชคนี่เล่นได้สกอ
ไม่กระเตะเลย
ตัวไหนครับ
ตัวใหญ่น่ะตัวใหญ่นี่
โอ้แม่มันอ่ะ
ตัวใหญ่เฮ้ยตัวใหญ่แล้วนี่หน่อย
โอ้
ใหญ่เลยนี่
เออมันกินกล้วยอ่ะ
โอ้โอ้ โอ้
มากินเขาค่อยมากินอย่างเลย
กินกล้วยกัน
กินมาได้อีก
ชิไปเตะฮะเจ็บอ่ะ
มันกำลังนัวอยู่นี่กำลังมาจ้ะอ๋อก่อน
จะลงจะลงชิไปเตะฮะก็เจ็บนะ แอะ
โอ้ โอ้สะดุ้งอ่ะโอ้อะไรนะ เป็นไรนะ โอ้โอ้ โอ้
วางวาง
ไม่
มันเหม็นกินเหล้าครับพี่ก้า
ไม่รู้อ่ะกูว่ากลัวครับ อยู่คนเดียวอ่ะ
แสบเราอ่ะ
เอาค่ะ
สะดุ้งเนี่ยวิ่งมา เนี่ย
สะดุ้งว่ะ
โอ้ได้โชคนี่ยืนยิงได้สกอ
โอ้
คอ
แล้วแมวกูล่ะ
แม่ห้องเลย
ไหล คนต้องน้ำเก่งเลย